นะครับช่วงระยะเวลาแรกเนี่ยเป็นการส่งเสริมของ กรมป่าไม้ตามกระบวนการของกรมป่าไม้นะครับก็มีการ ประชาสัมพันธ์นะครับชักจูงชักจูงชาวบ้านให้รู้สึก มีความเข้าใจและประโยชน์ของป่านะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อประชาชนเนี่ย รู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการเข้ามาบริหารจัดการป่าแล้วก็ช่วยดูแลป่านะครับแล้วก็มีกระบวนการของทางกรมป่าไม้ก็ได้แก่การยื่นคำขอนะครับ ของผู้นำชุมชนนะครับโดยการร่วมร่วมกันล่าลายมือชื่อของประชาชนที่อยู่ในตำบลนะครับเพื่อขอจัดตั้งนะครับอันดับแรกเลยป่าตรงนี้นะครับเป็นป่าที่อยู่ใจกลางเมือง ใจกลางเมืองระยองนะครับซึ่ง หลายรอบไปด้วยบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับโรงงานนะครับถนนหนทางนะครับแล้วก็เป็นป่าขนาดใหญ่เนื้อที่หนึ่งร้อยสิบแปดไร่นะครับแล้วก็ เป็นจุดที่ ชาวระยองภาคภูมิใจเพราะว่า มันตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากทะเลหนึ่งกิโลเมตรนะครับอยู่ห่างจาก แหล่งอุตสาหกรรมทั้งตะวันตกและตะวันตะวันออกทางฝั่งตะวันออกติดกับนิคมอุตสาหกรรม ไอ อาร์ พี ซี นะครับฝั่ง ตะวันตกก็ ใกล้เคียงกับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือถือว่าเป็นแหล่งที่จะช่วยกรองฝุ่นควันมลภาวะจาก บ้านเรือนอาคารแล้วก็จาก โรงงานอุตสาหกรรมด้วยครับป่าแห่งนี้ได้อำนวยประโยชน์ให้กับชาวบ้าน จนนำไปสู่การจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับในเรื่องของการ มีไม้ สำคัญอยู่ชนิดหนึ่งก็คือต้นชะมวงนะครับซึ่ง ต้นชะมวงเนี่ย ทางชุมชนก็ได้ริเริ่มที่จะเอามาผลิตเป็นน้ำชะมวงนะครับแล้วก็ มียำชะมวงนะครับแล้วก็มีน้ำพริกชะมวงนะครับก็ใช้วัตถุดิบจากป่าเราก็ไปตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจ น้ำชะมวงตั้งชื่อว่าแบรนด์รสชะมวงนะครับกลุ่มหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งใช้พืชสมุนไพรส่วนหนึ่งจากป่าเรานะครับเอาไปทำเวชเวชสำอาง เช่น สบู่นะครับ ครีมทาผิวของบรรดาสาวๆต่างๆนะครับก็เป็นวิสาหกิจชุมชนอีกกลุ่มหนึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ ประชาชนที่นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาของป่าแห่งนี้นะครับ สามารถเกื้อประโยชน์ในเรื่องการ ฟอก ฟอกอากาศนะครับใช้ง่ายๆฟอกอากาศแล้วก็สามารถ ดึงดึงดูดความชื้นให้มีฝนตกต้องตามฤดูกาลได้นะครับแล้วก็เป็นแหล่งอาหารแหล่งยาแหล่งสมุนไพร นะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับก็เกิดเกิดเศรษฐกิจนะครับเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของประชาชนในพื้นที่ด้วย
จากพลังชุมชนของคนตำบลเนินพระ ร่วมกับป่าไม้และกรรมการป่าชุมชน ที่ลุกขึ้นมาปกป้องผืนป่าจากการบุกรุกของนายทุน ยังผลให้ผืนป่าจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ใจกลางเมือง ตำบลเนินพระจังหวัดระยองแห่งนี้ กลายเป็นป่าชุมชนตามพระราชบัญญัติป่าชุมชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่คนในชุมชนมีส่วนร่วมดูแลรักษาป่า
เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่ที่เป็นจุดไฮไลท์สำหรับบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติในป่าแห่งนี้เป็นต้นยางนาขนาดใหญ่ซึ่งมีลักษณะแปลกนะครับปกติต้นยางนาก็จะมีลักษณะเป่าตรงนะครับมี มีลำต้น ลำต้นเดียวแต่ต้นนี้ มีความพิสดารขึ้นมาคือแตกออกเป็นสี่นางนะครับ สี่นางนะครับซึ่งมี ความสวยงามตามธรรมชาตินะครับก็เป็นจุดไฮไลท์เวลา มีคนมาดูงานอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะเป็นจุดที่เราต้องมาวักแวะพักถ่ายรูป ครับ
อายุน่าจะประมาณเท่าไหร่อะคะตอน
ร้อยกว่าปีฮะอันนี้ตามที่ป่าไม้เจอตำรวจที่ผมวัดเส้นรอบวงไว้ มันทั้งหมดมันสี่เมตรสามสิบสามเซน
เส้นลง
อืม
เอาสามหารก็ร้อยกว่าปี
อืม อ๋อ
อันนี้เขาเขาบอกมานะครับ
อ๋อก็น่าจะร้อยกว่าปี
ครับครับ
ปกติยางนาสมบูรณ์จริงๆจะขึ้นแค่ประมาณกี่ กี่ลำต้นนะคะ กี่กิ่ง
ต้นเดียวฮะต้นเดียวที่เราเห็น
ต้นเดียว
อ๋อก็คือจะต้นเดียวสูงขึ้นไปเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยฮะก็จะเป่าเป่าต้นเดียวครับผม
อืมแต่อันนี้มีถึงสี่
มีสี่ต้น
สี่ครับเราเรียกว่าสี่นาง
สี่นาง
บริเวณบริเวณเนี่ยเดิมทีจะมีคนเข้ามาตัดไม้เตี้ยๆแบบนี้เอาไปเผาถ่าน แล้วทีนี้สมัยก่อนยังไม่มีทางจักรยานคณะกรรมการป่ายังไม่มี ก็จะสมมติจะมาตัดกลางคืน ก็เผาถ่านบริเวณข้างๆป่านี่ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วมาตอนหลังพอเรามีกรรมการป่าชุมชนอะไรก็เริ่มหายไปหมดจะจะไม่มี
อืม อืม
ครับตอนนี้ก็เลยไม่มีมีแต่ปัญหาเรื่องขยะอย่างเดียว
อืมขยะที่ยังจัดการไม่ได้
อ่ายังเกิดจากการไม่ได้ทิ้งข้างหลังนะฮะพวกไอ้ขยะศาลพระภูมิอะไรอะไรก็ส่วนมากพอมีก็ทางเทศบาลเนี่ยก็มา
เก็บให้
ขนไปทิ้งทีหนึ่ง
อืมแต่เรื่องของการตัดแอบตัดขโมยตัดลูกป่าไม่มี
ครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้ ไม่มีฮะครับ
นานหรือยังคะที่หายไป
ก็ประมาณตั้งแต่เราป่าชุมชนเริ่มป่าชุมชนมาเนี่ยประมาณสักสองปีนะ
อืม
ครับ
เรื่องของการขโมยตัดไม้เรื่องของการรุกป่าไม่มี
ฮะไม่ไม่ไม่มีฮะแต่ว่าไอ้เล็กๆน้อยๆก็มีแต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่า เพราะว่ามันคนมันเข้าออกพลุกพล่าน
อืม ค่ะ
ในป่านี้ก็ตอนนี้ก็มีปัญหาก็คือส่วนมากคนจะมาหาเห็ดกัน หาเห็ดหากลอยกลอยนี่จะเยอะป่านี้
อืม
ทั้งเจ็ดหมู่บ้านแปดชุมชนนะครับก็เข้ามามีบทบาท แล้วก็มาช่วยกันขับเคลื่อน ป่าแห่งนี้ให้เป็นปอดชุมชน ให้ชุมชนได้ได้รับประโยชน์ นั่นก็คือ อ่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของคนทั่วๆไป แล้วก็เป็นปอดของคนเมือง ตลอดจน ชุมชนก็ได้รับผลประโยชน์ จากป่าโดยการ เเข้าป่าเนี่ยไปนำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น ใบชมวงมาแปรรูป หรือว่ามีกลอยนะครับซึ่งเป็น พืช ถิ่นพืชถิ่นของตำบลพระเนี่ยนะครับก็นำมาเป็นทำมาปรุงอาหารนะครับเป็นสมุนไพรเป็นสบู่เป็นแชมพูเป็น ครีมนวดผมบ้างครีม บำรุงผิวพรรณต่างๆนานาเนี่ยก็ได้มาจากสมุนไพรในป่าชุมชนล้วนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือว่าเกิดขึ้นมาจากป่าเนี่ยก็ทำให้ชุมชนเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็มีรายได้ต่อครอบครัวแล้วก็ต่อต่อชุมชนต่อคณะทำงานทุกคนเนี่ยได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน นะครับก็จึงเป็นผลแห่งการ พัฒนาที่ยั่งยืนนะครับจนทุกวันเนี่ยทำให้ชุมชนได้ได้ รับความเข้มแข็งนะครับเรื่องในเรื่องของการเป็นอยู่ นะครับในส่วนของป่าไม้เองนะครับก็เขาก็ยังคง ช่วยดูแลนะครับช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับป่าชุมชนว่าอะไรที่เราทำได้ชุมชนทำได้หรือว่าป่าชุมชนทำได้อะไรที่ป่าชุมชนทำไม่ได้นะครับก็จะ อาศัยทางป่าไม้นะครับเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงและคอยกำกับดูแลให้เป็นพี่เลี้ยงด้วย นะครับก็ ในสิ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้มองเห็นได้ว่าประโยชน์ของป่าไม้หรือว่าป่าชุมชนแห่งนี้ให้ประโยชน์กับ ชุมชนได้อย่างมหาศาลทีเดียว นะครับคือตรงนี้เราเราเราเรียกว่าเป็นป่าในเมืองนะครับที่สามารถคนทั้งจังหวัดระยอง ที่หรือคนที่อื่นที่มาอยู่ระยองมาทำงานอยู่ระยองนะครับเพราะตรงนี้เป็นเป็นเป็นป่าในเมืองแล้วก็อยู่ห่างเมืองแค่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับคนคนสามารถมาใช้พื้นที่ป่าตรงนี้ให้เป็นปอดนะครับได้รู้สึกว่ามีความ สดชื่นแล้วก็มีความบริสุทธิ์ในเรื่องของอากาศนะครับแล้วก็เป็นป่า ที่จุดเด่นก็คือเป็นป่าที่มีมูลค่าเพิ่มมากนะครับเพราะเฉพาะที่ดินในละแวกนี้ไร่หนึ่งเป็นสิบล้านเพราะนั้นที่ป่าชุมชนตำบลเนินพระบ้านตาเจ้าของเราเนี่ย มีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดไร่ ก็ครูก็ลองคูณเข้าไปว่าไร่ละประมาณสิบล้านเนี่ยจะเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดแข็งนะครับทำให้คณะกรรมการชุมชนทำให้เยาวชนทำให้ลูกหลานของตำบลเนินพระเนี่ยรู้สึกหวงแหน ในป่า ป่าชุมชนแห่งนี้เป็นอย่างมากนะครับอันนี้เป็นเป็น เป็นเอ่อเอกลักษณ์ของตำบลเองนะครับของป่าไม้เรา
จากวิถีป่าสู่วิถีคนเมือง จากการอนุรักษ์อนุบาลทำให้เกิดอาหารและอาชีพ ชาวบ้านได้รับประโยชน์จากป่า นำต้นชะมวงที่มีมากในผืนป่าชุมชนมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากใบชะมวงภายใต้แบรนด์รสชะมวง ของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ป่าชุมชนตำบลเนินพระ ที่สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนดูแลผืนป่า
ครั้งแรกเลยอ่ะด้วยความที่เราเป็นคณะกรรมการนะคะคณะกรรมการป่าแล้วทีนี้จะมีเอ่อผู้ที่มาดูงานบ่อยๆเจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าให้เราอ่ะต้มน้ำชะมวงไหมน้ำชะมวงของเราเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าเขาเคยต้มทานแล้วมันอร่อยเขาก็แนะนำให้เราทำเนาะเราก็บอกเออมันเป็นมันมีมันมีความคิดที่ดีมากเลยแล้วก็ป่าเราเนี่ยชะมวงค่อนข้างเยอะเยอะมากแล้วด้วยความคิดของเราเนี่ยเราน่าจะทำเป็นวิสาหกิจเนื่องจากว่าใบชะมวงเนี่ยเป็นที่รู้จักของของคนพื้นถิ่นที่นี่อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนระยองที่ใครๆก็รู้จักแต่ว่าน้ำชะมวงเนี่ยยังไม่มีใครทำเลย พอเขาแนะนำเราปุ๊บอื้อหือมันก็เกิดเกิดว่ามันใช่เราเลยนะมันสำหรับเราเพราะว่าเราเองเราก็ชอบกินใบชะมวงอยู่แล้วแกงหมูชะมวงหรือน้ำพริกใบชะมวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเราชอบอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาเป็นในรูปแบบของแบบนี้เราได้แต่ทำทานในครัวเรือนของใครของมัน ก็เลยมีแนวคิดว่า ชวนพี่ๆเขาเนี่ยบอกว่าอืมเรามารวมกลุ่มกันไหมแล้วก็เราก็ทำน้ำชะมวงเนี่ยให้มัน เหมือนทำขายอ่ะครั้งแรกเราก็ยังไม่ได้เป็นวิสาหกิจเนาะเราก็แค่เหมือนกับว่าทำรับแขก รับแขกบ้านแขกเมืองที่มาดูงานในป่าชุมชนของเราพอนานๆเข้าใครๆเขามีวิสาหกิจกันเนาะหลายๆที่อย่างมาบตาพุดน่ะเขามีวิสาหกิจค่อนข้างเยอะเลยเราก็เลยคิดว่าอืมเราอยากเป็นวิสาหกิจเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้คำปรึกษาจากเพื่อนชุมชนเนี่ยเราก็มาทำเป็นวิสาหกิจแล้วก็ทำน้ำชะมวงนี่แหละ มันจะเปิดค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้คือสีของใบชะมวงแท้ๆเลยนะคะ เราไม่ได้แต่งเติมสีใดๆทั้งสิ้น
รสชาติเป็นไงคะ
แล้วก็ รสชาติเรียกว่าถ้าคุณเคยทานแยมสตรอเบอรี่เนี่ย จะต้องบอกว่าสู้เขาได้สบายมาก ลองชิมดูหน่อยไหมคะ ได้เลยนะ
ขนมวันนี้ขนมไม่มี
นี่ ใบชะมวงล้วนๆเลยนะคะ เกิดจากใบอ่อนๆ ยอดคู่ที่หนึ่งเลยนะคะ คู่ที่หนึ่งคือแยม คู่ที่สองเอามาทำเป็น น้ำพริก
ของเขาของเขาอย่างเราขายน้ำของเรามันเป็นรองใคร
คู่ที่สาม จะมาต้มเป็น
นะ
น้ำชะมวงเพราะว่าเขาจะเกิดตะกอนค่อนข้างน้อย
ต้องเดี๋ยวเรา ไอ้เรา
นะคะ
แยมของเรา ก็ไม่เคยรองใคร
ก็ต้องบอกว่า เราจะไม่ให้เสียหายในเรื่องของ
เมื่อกี้ที่ว่านั่นเลยน้ำพริก
อ่า ข้าวของที่เราเก็บมาแล้วนะคะ แล้วก็ในบางช่วงก็อาจจะหายากด้วยซ้ำไปในเรื่องของใบอ่อน เพราะฉะนั้นใบอ่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่
กินแล้วเป็นไงบ้าง
ที่หายากในบางช่วงบางฤดู ถ้าสมมติว่าเราได้กวนแยมแล้วเนี่ย
เอากินกับข้าวเหนียวดิจะได้รู้สึกเอาข้าวไว้กินกับข้าว
บอกได้เลยว่ามันจะ เอ่ออร่อยแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นานด้วยเพราะว่าเราจะกวนอย่างชนิดที่เรียกว่าหลายชั่วโมงค่ะ
เอาข้าวกิน
หลายชั่วโมงอย่างน้อยๆเนี่ยสองชั่วโมงเป็นต้นไปที่เราจะกวนออกมาเป็นแยมได้ แรกๆอะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องอาชีพที่ที่จะตอบโจทย์ของเราเท่าไหร่นะคะ เราคิดอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงให้เราเกิดการรวมตัวเพื่อที่จะดูแลป่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าคณะกรรมการเนี่ยถ้าเรามารวมกลุ่มกันเนี่ยไม่นานก็อาจจะจางหายไป แต่ถ้าเรามีอะไรที่เราตอบโจทย์อย่างสมมติว่ามีการรวมกลุ่ม แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็อาจจะเกิดรายได้ด้วย มันก็อาจจะดึงคนเอาไว้ให้รวมกลุ่มกันต่อไปได้ แล้วเราก็มีแนวคิดตรงที่ว่า รายได้จากการที่เราทำวิสาหกิจ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะแบ่งเอาไว้ต่างหากเลย เก็บเอาไว้สำหรับการดูแลแล้วก็รักษาป่าให้มันยั่งยืนค่ะ วิสาหกิจเราก็จะยั่งยืนคู่กับป่าไปนะคะ
ไม้พื้นล่างหรือไม้สมุนไพรที่มีมากกว่า ยี่สิบ ชนิดในผืนป่าชุมชนแห่งนี้ ยังก่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรและเวชสำอาง นวัตกรรมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรบ้านศาลเจ้า การผสมผสานภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทยและองค์ความรู้จากเทคโนโลยีสมัยใหม่ สร้างรายได้และการเกื้อกูลกันระหว่างคนกับป่าชุมชนอย่างยั่งยืน
หกหกหกศูนย์
ที่เหลือเจ็ดลิตรนะเหลือเท่านี้ที่เราต้มห้าหกชั่วโมงแล้วเหลือเท่านี้เองเจ็ดลิตรอ่ะ
อ๋อจะเหลือกี่ลิตรก็ช่างมัน
ใช่
แต่เอาเจ็ดลิตรตัวตั้ง
จะได้ ค่นี้ ทำไมถึงไม่ใส่ทีเดียว
แต่ปกติที่เราอย่างเงี้ยจะติดมือมาเลยนะ
ก็ชักชวนชาวบ้านที่เป็นกลุ่มสตรี มาทำ เพื่อจะไปใช้เองครั้งแรกเลย ก็มีบางบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ไม่ใช้ แล้วพอดีช่วงนั้น ผู้ว่าให้เรื่อง วิสาหกิจ ให้ชาวบ้านทำวิสาหกิจออกจำหน่าย เราก็เลยได้ออก ขาย ก็มีตอบรับดีมาก บิ๊กซีเกิด เขาก็ให้เราไปขายที่บิ๊กซีอีก ทุกอาทิตย์ เราก็มีลูกค้าประจำ แล้วผู้ว่าก็ให้ไป จังหวัดเคลื่อนที่กับท่านทุกทุกเดือนนะไปในของจังหวัดระยองนี่แหละ เราก็ไปกับท่าน ก็ไปขายก็มีคนรู้จัก เพราะเมื่อก่อนไม่ใช่ไม่ใช่สูตรนี้ เป็นเหมือนว่าแยกแยกสูตรไปว่ามะกรูด อัญชันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีครีมอาบน้ำขมิ้นแตงกวาอะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มไงคะ
มันก็จะมีความเด่นเด่นของแต่ละชนิดเขาก็จะแยกไปว่าตัวนี้รักษาอะไรบ้างตัวนี้รักษาอะไรบ้าง เราก็เอามารวมกันเพราะเมื่อก่อนนี้เราจะเอาอัญชันก็อัญชันล้วนๆมะกรูดก็คือจะเป็นมะกรูดล้วนๆใช่ไหมอันนี้เราเอายี่สิบชนิดมารวมกัน เขาก็ไม่เขาก็ไม่ไม่เป็นผลทำลายต่อหนังศีรษะเราใช่ไหม ก็เห็น ที่ทำมาก็ผลตอบรับก็ดีขึ้นเราเอามาใช้เองที่แรกเราก็เอามาสระกับตัวเองเนี่ยก่อน ให้สมาชิกสระ เขาก็บอกดีดีเอาดีเราก็ผลิตต่อเลยนี่แหละ แล้วก็มีเด็กมา
ผลิต ผลิตภัณฑ์ของเรานี่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีแชมพูสมุนไพรยี่สิบชนิดมีสบู่ชาโคสบู่ มะขามสบู่นมข้าวแล้วก็มีตะไคร้กันยุงเป็นสมุนไพรเพราะว่าตะไคร้ของเราไม่ได้ใช้ สารเคมีตัวนั้นอย่างเดียวแล้วมีแอลกอฮอล์อย่างเดียวแล้วเราก็มีตะไคร้หอมแล้วก็มีมะกรูดผสมลงไป แล้วเราก็มี มะกรูดก็มีพวกแอลกอฮอล์อันนี้ใส่ลงไปหน่อยนึงนี่แหละ
ต้องกลุ่มไหนอะคะ
เป็นในกลุ่มของคณะดูงานกับชาวบ้านนี่ก็ ใช้ใช้ของเราหมดใช่ค่ะแล้วเราก็เอาฝากธนาคารออมสินบ้าง แล้วเราคณะดูงานมาที่ตำบลเนินพระที่ป่าของเรานี่แหละ พอเราเราขายได้ เราก็แบ่งส่วน เพื่อจะเอาไปบำรุงป่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ แล้วว่าดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรในป่าเรานะมีสมุนไพรหลายร้อยชนิดที่เรายังไม่รู้ว่าเออจะต้องเอาอะไรมาเราก็เอาส่วนที่รู้นะส่วนที่รู้เนี่ยมาทำ มาทำเป็นแชมพู บางตัวเขาก็ไปทำยาได้มีหลายหลายตัวเลยที่อยู่ในป่า แต่เราไม่ได้ทำตรงนั้นเพราะว่าเราไม่มีอย.เราไม่กล้าไม่กล้าทำตรงนั้นค่ะ
คือสมุนไพรจากป่ามันก็มาสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคน
ใช่ค่ะมาสร้างรายได้ให้กับชุมชนเราอีก ตรงนี้แหละ สมาชิกก็มีงานทำมีรายได้ แล้วก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนด้วย ก็เราก็ไปช่วยกันเหมือนป่าเขามีมีการพัฒนาป่าเราก็ไปช่วยเขาแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาให้ทางป่า รายได้ที่ที่เราหักจากกลุ่มแล้ว ค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยค่ะ
เพราะว่ายังไงเราได้ประโยชน์จากป่าเราก็กลับไปให้
ค่ะก็กลับคืนไปสู่ป่า
เพราะเราอยากให้ป่าอยู่กับเราไปนาน
ใช่ค่ะเพราะป่าผืนเนี้ยเราก็หวงแหนนะเราก็ดูแลมาค่ะที่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ป่าชุมชนตำบลเนินพระ เรื่องราวของป่าใจกลางเมืองอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC และชาวบ้าน บทพิสูจน์การอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่า ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์เข้ากับนวัตกรรม สี่ อ พอเพียง คือ อ อนุรักษ์ อ อนุบาล อ อาหาร และ อ อาชีพ เครื่องมือที่หล่อหลอมกฎหมาย กฎธรรมชาติ และกฎชุมชนเข้าด้วยกัน ให้กลายมาเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างมีความสุขที่ยั่งยืนในพื้นที่ EEC
การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของผู้ประกอบการในพื้นที่ EEC กับชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยป่าใจกลางเมืองอุตสาหกรรมเนี่ยที่เป็นป่าอยู่ที่ตำบลเนินพระเป็นป่าใจกลางเมืองเราเรียกป่าพันล้านเพราะมีมูลค่าที่ดินเนี่ยเป็นพันล้านมีการต่อสู้การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยประชาชนเนี่ยร่วมกันพัฒนาป่ากับกรมป่าไม้นะฮะโดยมีภาคอุตสาหกรรมเข้ามาสนับสนุนบ้างนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางชุมชนเขาก็ได้พัฒนาตัวเขาเองจนกระทั่งถอดองค์ความรู้ได้ว่าเขามีนวัตกรรมการพัฒนาป่าอย่างยั่งยืนก็คือสี่อพอเพียงนะครับ เขามีอะไรบ้างครับอที่หนึ่งเป็นเรื่องของการอนุรักษ์อที่สองเป็นเรื่องของการอนุบาลอที่สามเป็นเรื่องของการ หาอาหารอที่สี่คือการสร้างอาชีพนะครับก็ทำอย่างไรได้บ้างนะครับสิ่งที่เขาทำอันดับแรกคือเขาต้องสร้างเรื่องปากท้องก่อนเขาไปทำไปทำในเรื่องของออาหารก่อนนะครับเขาก็สร้างอาหารจากชุมชนป่าเขาพยายามดูแลรักษาป่าเพื่อให้ป่ามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องผลไม้พวกกอยเป็นเรื่องพวกสมุนไพรที่เอามาประกอบอาหารในครัวเรือนแล้วก็เป็นพวกเห็ดนะส่วนใหญ่สุดท้ายพอมี อาหารมากๆก็เกิดเป็นอาชีพทุกวันนี้เนี่ยเราจะมีอาชีพอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆที่สามารถพัฒนาเป็นเชิงทางการได้ก็กลุ่มที่หนึ่งเป็นเรื่องของการทำเอาใบชะมวงมาทำเป็นน้ำ สมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีรายได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเอาสมุนไพรยี่สิบชนิดในป่านะครับเอาไปทำเป็นแชมพูสมุนไพร ตัวนี้เองฮะไม่ใช่ว่าเขาทำลายป่าแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเกิดการอนุรักษ์และอนุบาลอนุรักษ์คือเขาหวงแหนพื้นที่ป่าไม่ให้ใครมาทำลายอนุบาลคือเขาเพาะปลูกพืชสมุนไพรในพื้นป่าและตามบ้านเขาบ้านเรือนต่างๆเนี่ยมีสมุนไพรที่เขาเอามาทำอาชีพได้กับทุกบ้านนะครับในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราอยากจะสรุปเป็นแนวคิดว่าการที่เราใช้องค์ความรู้ที่ภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ชุมชนมีนำมาผสมผสานกับภูมิปัญญาสมัยใหม่ที่ภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ อี ซี มีผสมผสานร่วมกันนะครับมันจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยเฉพาะในผืนป่าแห่งนี้นะครับนอกจากชาวบ้านจะได้ประโยชน์จากผืนป่าหนึ่งร้อยสิบแปดไร่แล้วเนี่ยยังจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเช่นกรมป่าไม้วันนี้ก็เป็นป่าเดียวที่มีคนมาดูงานมากที่สุดในประเทศไทยมันก็ทำให้กรมป่าไม้มีสภากำลังหรือมีนโยบายที่เข้มแข็งเข้ามาช่วยเหลือในป่าชุมชนแห่งนี้ได้มากยิ่งขึ้นสุดท้ายเนี่ยยังมีในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมที่สามารถจะเอาในเรื่องของ ก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนเครดิตที่มาเอาจากป่าผืนนี้เอาไปเป็น เขาเรียกไปทำรายงานความยั่งยืนของภาคอุตสาหกรรมได้ตรงนี้เองฮะเราอยู่กันแบบ win-win ก็คือ ชุมชนอยู่ได้สังคมภาครัฐอยู่ได้อุตสาหกรรมอยู่ได้สามหน่วยงานอยู่ได้พร้อมๆกันด้วยผืนป่าแห่งนี้มันจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ